สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านอาหารอร่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำขนมปังเผือกมันม่วงค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ สูตรนี้นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำไมถึงเป็นไส้เผือกมันม่วง เพราะว่าต้องการสีสวยๆจากมันม่วงนั่นเองนะคะ นำมาผสมกับเผือกค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มทำไส้เผือกมันม่วงกันก่อนเลยนะคะ เผือกและมันม่วงนะคะ น้ำหนักที่ขึ้นให้คือชั่งหลังจากที่นึ่งสุกแล้วค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ หั่นเป็นท่อนๆนำไปนึ่งให้สุกเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานานนะคะ พี่ก็จะตัดมาตอนที่นึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ นำทั้งเผือกและมันม่วงมาบดแบบนี้ค่ะ ผสมรวมกันเลยนะคะ มันม่วงที่ใช้ก็ แปดร้อย กรัมค่ะ ส่วนเผือกก็ หนึ่งกิโลสองขีดนะคะ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย กรัมค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำตาล สองร้อย กรัมค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าใครชอบหวานให้เพิ่มส่วนของน้ำตาลเอาเลยค่ะ ในสูตรที่ทำวันนี้ไม่หวานนะคะ ใส่กะทิลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ หลังจากใส่กะทิลงไปแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะนำไปกวนบนไฟอ่อนค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือให้สังเกตเอาค่ะ ถ้าไส้เผือกของเราล่อนออกจากกระทะก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะคะ พักไว้ให้เย็นก่อนนำมาใช้ค่ะ ไส้เผือกที่กวนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะล่อนออกจากกระทะประมาณนี้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนของแป้งขนมปังกันต่อเลยค่ะ ในนี้จะมีแป้งอเนกประสงค์ สี่ร้อย กรัมนะคะ แป้งขนมปัง หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ยีสต์ แปด กรัมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป เจ็ดสิบห้า กรัมค่ะ วันนี้จะใช้เครื่องนวดนะคะ นมที่ใช้เป็นนมสดเย็นเลยก็ได้ค่ะ ถ้าใครนวดมือแนะนำให้เป็นนมอุ่นนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณ สอง กรัมค่ะ ของพี่จะตั้งเวลานวดนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอแป้งเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ก็ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ ทั้งหมด เจ็ดสิบ กรัมนะคะ ปิดฝานวดเดี๋ยวครบ สิบห้า นาทีแล้วมาดูกันค่ะ นวดครบเวลาแล้วนะคะ แป้งก็จะนุ่มมากๆเลยค่ะ นำออกมาคลึงเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าแป้งของเราเหนียวดีไหมนะคะ ขึ้นฟิล์มไหมก็ลองตัดออกมาแบบนี้ค่ะ ขึงแป้งดูนะคะ เป็นฟิล์มประมาณนี้ใช้ได้เลยค่ะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะ เราก็มาปั้นส่วนของไส้เผือกไว้กันเลยค่ะ ไส้เผือกมันม่วงที่เราทำไว้นะคะ เย็นแล้วค่ะ พร้อมนำมาใช้นะคะ จะชั่งน้ำหนักก้อนละ แปดสิบ กรัมค่ะ วันนี้จะใช้ทั้งหมด สิบสอง ก้อนนะคะ ส่วนไส้ที่เหลือเราสามารถแพ็คแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ มาดูแป้งที่ครบเวลาแล้วนะคะ นำมากดไล่อากาศออกค่ะ เสร็จแล้วแบ่งขนาดให้เท่ากับปริมาณของไส้ที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แปดสิบ กรัม สิบสอง ก้อนค่ะ แบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อย คลึงให้เป็นก้อนกลมนะคะ ปิดผ้ากันแห้งด้วยค่ะ พักไว้ประมาณ สิบ นาทีเดี๋ยวมาห่อไส้และขึ้นรูปกันเลยนะคะ พร้อมที่จะห่อไส้แล้วค่ะ เราก็นำก้อนแรกที่เราพักมาห่อก่อนก็ได้นะคะ วิธีห่อก็ง่ายๆค่ะ กดแป้งให้แบนนะคะ แล้วก็กลับด้านขึ้นมาค่ะ ใส่ไส้ลงไปตรงกลางนะคะ พยายามปิดรอยต่อให้สนิทค่ะ คลึงนิดนึงก็ได้นะคะ รอยต่อจะได้แน่นๆค่ะ เสร็จแล้วกดให้แบนแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีไม้รีดก็รีดไปแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นขวดหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะ รีดให้ยาวพอประมาณสักเจ็ดนิ้วค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วกรีดนะคะ ใช้ใบมีดกรีดได้ค่ะ กรีดให้เป็นรอยนะคะ ถ้าใครต้องการให้เห็นไส้เผือกมันม่วงข้างในเข้มๆ ก็กรีดให้เห็นเลยค่ะ กรีดให้ลึกแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้กลับด้านค่ะ ม้วนๆเข้ามานะคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งมาซ่อนปลายไว้แบบนี้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ ส่วนใครจะทำเป็นรูปทรงอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ชอบแบบกลมก็ทำคล้ายๆกับฮอทดอกก็ได้ค่ะ ชิ้นนี้ก็จะทำม้วนแบบฮอทดอกนะคะ ทำง่ายๆตามนี้ได้เลยค่ะ กรีดทางไหนก็ได้นะคะ เอาแค่เป็นลายตามที่เราต้องการค่ะ กลับด้านลงแล้วก็ม้วนเท่านั้นเองนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองทำกันดูเลยค่ะ เราสามารถคิดลายเองได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดผ้าพักไว้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับอากาศของแต่ละวันเลยค่ะ ก่อนที่จะอบนะคะ นำนมสดค่ะ มาทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ระหว่างนี้ให้อุ่นเตาไว้เลยค่ะ ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จะใช้เวลาอบอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ หรือสังเกตง่ายๆดูจากสีของขนมปังตามที่เราต้องการเลยค่ะ มาดูที่สุกเรียบร้อยนะคะ นำออกวางบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ ให้คลายร้อนนะคะ สามารถพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะสูตรนี้นุ่มอร่อยมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันค่ะ ความหวานก็ไม่หวานมากนะคะ อร่อยกำลังดีค่ะ ถ้าใครชอบรสหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเติมน้ำตาลเองได้นะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะ ว่านุ่มน่าทานขนาดไหนนะคะ นี่เลยค่ะ ยังไงถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ